สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์อุตสาหกรรมกันต่อนะคะ จากสัปดาห์ที่แล้ว วันนี้ยังอยู่ที่หน่วยเดิมนะคะ คือหน่วยที่สี่ เรื่องฟังก์ชันตรีโกณมิติของมุมรอบจุดศูนย์กลางนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราเรียนไปแล้วเป็นวงกลมหนึ่งหน่วยใช่ไหมคะ วงกลมหนึ่งหน่วย อ่ะวงกลมหนึ่งหน่วยมันก็จะแค่จบที่สามร้อยหกสิบองศานะคะ แต่วันนี้มันเกินหนึ่งรอบวงกลมไปอีก แสดงว่ามันเกินสามร้อยหกสิบองศาไปอีกนะคะ แต่เนื้อหาไม่ยากนะคะ คล้ายๆกันนะคะ ฟังก์ชันตรีโกณมิติของมุมที่มีด้านสิ้นสุดอยู่บนแกน x หรือแกน y นะคะ จำได้ไหมเอ่ยว่า cos cos คือแกน x sin คือแกน y อันนี้ไม่ทวนให้นะคะ ไม่กลับแบบไม่อธิบายมากนะคะ ให้รู้แค่ว่า cos คือแกน x y คือแกน y sin คือแกน y อ่ะขอโทษด้วยนะเมื่อกี้พูดผิดนะคะอ่ะ ถ้าด้านสิ้นสุดของมุมอยู่บนแกน x นะคะ ถ้าด้านสิ้นสุดของมุมอยู่บนแกน x นะคะ ก็คือตรงนี้สิ้นสุดอยู่บนแกน x ก็คือแกนนี้นะคะ มันจะมีอะไรบ้าง ก็จะมีศูนย์องศา มีหนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็มีสามร้อยหกสิบ อันนี้คือบนแกน x นะคะ แต่ถ้าจุดปลายด้านสิ้นสุด ของ ด้านสิ้นสุดของแกน y แกน y คือแกนตั้งตรงนี้ มีอะไรบ้าง แกน y ก็จะมีมาตรงนี้เก้าสิบองศา ทางนี้สองร้อยเจ็ดสิบองศานะคะ ต่อไปเป็นพิกัดบ้าง พิกัดก็คือนี่ไง คู่อันดับที่เราเคยเรียนเรื่องกราฟกันมาแล้วแหละ อ่ะก็จะมีหนึ่ง ศูนย์ ตัวหน้าคือ x ตัวหลังคือ y นะคะหนึ่ง ศูนย์ มีหนึ่ง ศูนย์ มีศูนย์ หนึ่ง มีลบหนึ่ง ศูนย์ มีศูนย์ ลบหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นตารางนะคะเขาให้เขาให้เรามาเสร็จสับเลยนะคะไซน์เซตาถ้าเซตาเป็นศูนย์องศาจะมีค่าเป็นศูนย์อันนี้คือจากพิกัดเมื่อสักครู่เนี้ยค่ะ cos ศูนย์ องศาก็จะมีค่าเป็นหนึ่ง นะคะ อันนี้ cos เก้าสิบ cos เก้าสิบก็เป็นศูนย์ไซน์เก้าสิบก็มีค่าเป็นหนึ่งนะคะ ก็คือมันมาจากตัวเนี้ยเดี๋ยวจะมาเพิ่มเติมนิดนึงนะเอาข้างล่างนี้ก็แล้วกัน ขออภัยในความไม่ตรงนะคะก็คือตรงนี้มันศูนย์องศาใช่ไหมคะศูนย์องศา มันก็คือ x หนึ่ง y ศูนย์ตรงนี้เก้าสิบองศามันก็คือพิกัดก็จะได้ x ศูนย์ y หนึ่ง อันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบมันก็จะได้ x ลบหนึ่ง y ศูนย์ อันนี้สองร้อยเจ็ดสิบมันก็จะได้ x ศูนย์ y ลบหนึ่งมันก็คือเอาพิกัดพวกนี้ค่ะมาตอบมามาใส่ในตารางนะคะ ส่วนแทนแทนก็คือ sin ส่วนด้วย cos นะคะ sin ส่วนด้วย cos sin ศูนย์ ส่วนด้วย cos หนึ่ง ศูนย์ส่วนหนึ่งมีค่าเท่ากับศูนย์ แต่ถ้าส่วนเป็นศูนย์เมื่อไหร่เราจะหาค่าไม่ได้นะคะ ส่วน cosec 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 เป็นส่วนกลับของไซน์ ใช่ไหมมันก็คือหนึ่งส่วนไซน์แล้วไซน์เป็นศูนย์อ่ะมันก็หาค่าไม่ได้เหมือนกันนะคะอาจจะอธิบายคร่าวๆแค่นี้เนาะเดี๋ยวหนูไปเปิดตารางดูเอาในหนังสือนะคะ มาเข้าแบบฝึกหัดกันนะคะที่เราจะต้องไปทำกันนะคะ เอ่อ อันนี้โจทย์คือแทนเก้าพายส่วนสี่ เราต้องมาแยกก่อน เก้าพายส่วนสี่ ก็คือสี่เอาสี่ไปหารเก้าพายสี่คูณอะไรได้เก้าพายไม่มีก็คือมีแค่สี่คูณสองพายก็จะได้แปดพายก็จะได้ สองพาย บวก สี่ สอง แปดเป็นแปดพายถูกไหมคะแปดพายยังไม่ถึงเก้าพายก็ต้องบวกอีกพายส่วนสี่ถ้าใครงงตรงนี้หนูลองคิดย้อนกลับดูว่า สี่เนี่ย มันคูณอะไรได้แปดเอ๊ะมันคูณอะไรได้เก้าพาย มันไม่มีอยู่แล้วถูกไหม มันก็ต้องเอาสี่คูณสองพายซึ่งสี่คูณสองพายเนี่ยมันมีค่าเท่ากับแปดพายแต่เราเนี่ยต้องการเก้าพายส่วนสี่ถูกไหมคะมันขาดอีกพายหนึ่งแล้วก็ส่วนสี่ด้วยดังนั้นเราก็ต้องบวกไปอีกพายส่วนสี่ถึงจะได้เก้าพายส่วนสี่ นะคะที่เราแตกเนี่ย เพื่อ เราจะมาดูในรูปภาพได้เราจะไม่งงนะคะ สองพายอ่ะเราก็จะได้แทน สองพายบวกพายส่วนสี่ สองพายก็คือตรงนี้ถูกไหมคะสอง สามร้อยหกสิบองศา บวกไปอีกพายส่วนสี่มันเกินหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งวงกลมไหมเนี่ยมันเกินวงกลมหนึ่งหน่วยไหมเกินมันเกินไปพายส่วนสี่ถูกไหมคะมันจะตกอยู่ที่จตุภาคที่หนึ่งซึ่งจตุภาคที่หนึ่ง x เป็นบวก y ก็เป็นบวกแสดงว่าแทน cos x sin y ถูกไหมอ่ะเดี๋ยวทวนอีกรอบ cos คือแกน x ไซน์คือแกน y cos x sin y cos เป็นบวก sin ก็เป็นบวกแสดงว่า tan ก็ต้องเป็นบวกนะคะเราก็ไม่ต้องใส่เครื่องหมายอะไรเพราะเรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นบวกเสร็จแล้วเราจะมาหา tan พายส่วนสี่ พายส่วนสี่หาเป็นองศาเพื่อความง่ายพายส่วนสี่คูณหนึ่งร้อยแปดสิบส่วนพายนี่คือการเปลี่ยนหน่วยนะ อ่าพายตัดพาย อันนี้เอาสี่ไปไปตัดหนึ่งร้อยแปดสิบ สี่ หนึ่ง สี่ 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 สิบหกเหลือเศษสอง ศูนย์อีกตัวหนึ่งเป็นยี่สิบ สี่ ห้า ยี่สิบก็จะได้แทน สี่สิบห้า องศา แทนสี่สิบห้าองศาถ้านักเรียนเปิดหนังสือก็จะได้คำตอบเลยแต่ถ้าใครไม่มีหนังสือวิธีคิดก็คือแทนมันคือไซน์ ส่วนด้วย cos ไซน์สี่สิบห้ามีค่าเท่าไหร่ square root สองส่วนสอง หาร cos สี่สิบห้ามีค่า square root สองส่วนสองหนูดูโอ้ตรงนี้มองไม่เห็นนะนักเรียนส่วนสอง อ่ะเหมือนกันหารกันมันก็ต้องเหลือหนึ่งถูกไหมคะแสดงว่าแทนสี่สิบห้าองศาเนี่ยมันมีค่าเท่ากับหนึ่งก็ข้อนี้ก็จะได้คำตอบแล้วนะคะ ว่าแทนเก้าพายส่วนสี่มีค่าเท่ากับหนึ่ง ตัวอย่างต่อไป อันนี้เป็นองศาแล้วนะคะอ่าเป็นองศาก็ไม่ยากนะคะไซน์ แปดร้อยสี่สิบองศา แปดร้อยสี่สิบเราจะหายังไงดีอ่ะอ่ะวงกลมหนึ่งรอบมันคือสามร้อยหกสิบ ถูกไหมคะแปดร้อยสี่สิบเกินชัวร์ๆนะคะเกินชัวร์ๆมันถึงมันเกินมันถึงสองรอบไหม สองรอบมันจะได้เท่าไหร่คะเจ็ดร้อยยี่สองรอบใช่ไหมจะเป็นเจ็ดร้อยยี่ก็ยังไม่ถึงแปดร้อยสี่สิบแต่ถ้าสามรอบมันเกินถูกไหมคะมันก็จะเอาแค่สองรอบสองรอบก็คือเอาสองคูณสามร้อยหกสิบ องศาซึ่งมันก็คือพอคูณกันแล้วมันจะได้เจ็ดร้อยยี่สิบ เจ็ดร้อยยี่สิบ ต้องบวกอีกเท่าไหร่ถึงจะได้แปดร้อยสี่สิบ ก็จะต้องบวกไปอีก หนึ่งร้อยยี่สิบองศา ถึงจะได้แปดร้อยสี่สิบนะคะ อ่ะพอได้อย่างนี้แล้วตรงเนี้ยคือมันเข้าเออเขาเรียกอะไรรูปทั่วไปของมันแล้วอะค่ะ พอเข้าปุ๊บเราก็หาตัวหลังได้ทันทีก็คือจะได้ไซน์ หนึ่ง ร้อยยี่สิบ มีค่าเท่าไหร่ หนึ่งร้อยยี่สิบเราก็ไม่รู้อีกเนาะว่ามันมีค่าเท่าไหร่ เราก็มาแตกอีกหนึ่งรอบนะคะ ไซน์ หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะก็คือมันจะมาตกอยู่ที่จตุภาคเอ่อตรงนี้มันหนึ่งเอ่ออันนี้ตรงนี้หนึ่งร้อยแปดสิบเนาะหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยมันจะตกอยู่ที่จตุภาคที่สอง ประมาณประมาณนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยมันจะตกอยู่ประมาณนี้แหละนะคะ อ่ะเราก็หาได้เลยว่าเอาหนึ่งร้อยแปดสิบ ลบออกกี่องศาถึงจะได้หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ลบออกอีกหกสิบ มันถึงจะได้หนึ่งร้อยยี่สิบใช่ไหมคะเราก็จะได้แล้วว่าไซน์หกสิบองศา นี่คือคำตอบไซน์หกสิบองศามีค่าเท่าไหร่ ก็คือ square root สามส่วนสองอ้อลืมดูไปว่าจตุภาคที่สองเนี่ยค่าไซน์ติดลบไหม อ่ะแกน x ติดลบนะ แกน y เป็นบวก แล้วไซน์มันคือแกน y แสดงว่าตรงนี้ไม่ติดลบนะคะคำตอบไม่ติดลบเวลาสรุปตอบก็เขียนเลยจากโจทย์นะไซน์แปดร้อยสี่สิบองศามีค่าเท่ากับ square root สามส่วนสองจบ ก็คือหาเพิ่มมานิดนึงอะค่ะก็คือมันต้องทำสองรอบนะคะทำเหมือนกันแต่ทำสองรอบ อ่าไปต่อ อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะอ่าอันนี้หา cos บ้าง cos เก้าร้อยหกสิบ เก้าร้อยหกสิบนี่ประมาณกี่รอบเนี่ย สองรอบเนาะสองรอบได้เจ็ดร้อยยี่ถ้าสามรอบมันจะเกินนะคะ มันจะเป็นพันกว่ามันก็เกินอ่ะเราไม่เกินก็เอาสองคูณ สามร้อยหกสิบองศา อ่ะคูณกันแล้วมันจะได้เจ็ดร้อยยี่เราก็ดูซิว่าเราต้องบวกอีกกี่องศาถึงจะได้เก้าร้อยหกสิบ นะคะ ก็จะบวกไปอีก สองร้อยสี่สิบนะคะบวกไปอีกสองร้อยสี่สิบองศา อ่ะก็จะได้ cos อันนี้ตัวหน้าเนี่ยมันเข้ารูปเหมือนเป็นรูปทั่วไปของมันแล้วแล้วก็เอาแต่เฉพาะตัวหลังนะคะ cos สองร้อยสี่สิบองศา เสร็จแล้วเราก็ไม่รู้อีกว่า cos สองร้อยสี่สิบองศามีค่าเท่าไหร่เราก็แตกไปอีกนะคะก็จะได้ cos สองร้อยสี่สิบนี่มันน่าจะอยู่เดี๋ยวนะตรงนี้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาอันนี้สองร้อยเจ็ดสิบ มันน่าจะอยู่ช่วงนี้ค่ะ สองร้อยสี่สิบอ่ะมันน่าจะอยู่ช่วงนี้แหละ ช่วงจตุภาคที่สามซึ่ง จตุภาคที่สามนี่แกน x ติดลบแกน y ก็ติดลบนะคะแสดงว่า cos คือ x ถูกไหม x ติดลบแสดงว่าตรงนี้ก็ต้องใส่เครื่องหมายลบไปด้วย นะคะเห็นไหมเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่ ต้องใส่เครื่องหมายลบไปด้วยกันลืมนะคะลบ cos อ่ะหนึ่งร้อยแปดสิบบวกอีกเท่าไหร่ถึงจะได้สองร้อยสี่สิบก็จะบวกอีกหกสิบองศานะคะแล้วก็จะได้ลบ cos หกสิบองศา cos หกสิบ cos หกสิบก็จะมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองแต่มันติดลบด้วยก็ใส่เครื่องหมายลบไปด้วยนะคะข้างหน้าก็จะเป็น cos เก้าร้อยหกสิบองศาเท่ากับลบเศษหนึ่งส่วนสองนะคะก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ